Eng Channel สวัสดีค่ะ Us รักของเรา เมื่อแพมส่งดอกรักกลับบ้าน แพมอยากจะบอกรักดอกรัก และเข้าไปจูบเธอ แต่ก็ยังไม่กล้า ได้แต่คิดเท่านั้น แล้วแพมก็นำร่มมาให้ดอกรัก และบอกว่ากลับบ้านดีๆนะ เมื่อดอกรักกลับไปแล้ว ในใจของแพมก็คิดว่าจะบอกรักดอกรักดีไหมนะ เมื่อกวีรู้สึกว่าแพมก็ยังเย็นชาเหมือนอย่างเคย กวีจึงตัดสินใจบอกกับแพมไปว่า ที่จริงพี่รู้มาตลอดแหละ ว่าแพมไม่ได้รู้สึกเหมือนที่พี่รู้สึก กวีจำใจบอกเลิกแพม ทั้งที่ในใจนั้นเจ็บปวดมาก แพมอึ้งไป แต่ในใจกลับรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก ที่พี่กวีเป็นฝ่ายขอเลิกกับเธอ เมื่อแพมได้เจอกับดอกรัก แพมจึงพยายามบอกความในใจ ที่ดอกรักเคยถามเธอก่อนหน้านี้ว่า มีเรื่องอะไรให้บอกเธอได้ทุกเรื่องนะ แพมจึงตัดสินใจสารภาพรักกับดอกรักไปว่า พี่รักรักนะ พร้อมย้อนถามรักว่า แล้วรัก รักพี่ไหม ดอกรักที่ถูกกดดัน ก็ร่ำไห้เอ่ยออกไปว่า รักรักพี่แพม จนปวดหัวไปหมดแล้ว แพมที่เป็นห่วงความรู้สึกของดอกรัก จึงเอามือเข้าไปปาดน้ำตาที่ไหลอาบแก้มให้กับดอกรัก และปลอบใจสาวน้อยขี้แงคนนี้อย่างเอ็นดู แพมรู้สึกดีมาก ที่ดอกรักเองก็มีใจให้เธอมาตลอด ส่วนกวีพี่ชายที่แสนดีของดอกรัก ก็กลายเป็นพ่อหนุ่มอกหัก รักเขาข้างเดียว คนเดียวที่เขานึกถึงในตอนนี้ ก็คือโอ๊ต คนที่คอยเป็นเพื่อนเพื่อปรับทุกข์ และเล่าเรื่องที่เขาตัดสินใจขอเลิกกับแพมไปแล้ว โอ๊ตที่พอจะมองออกว่า แพมกับดอกรักต่างมีความรู้สึกอย่างไรต่อกัน จึงแกล้งหยอกปนปลอบใจไปว่า แบบนี้พี่กวีก็บอกเลิกสาวสองคนติดกันเลยสิคะ สองคนที่ว่านั้นก็คือ เธอเป็นคนแรก และแพมเป็นคนที่สองนั่นเอง ในขณะที่เนเน่ก็เดินเข้ามาในร้านลิมเฮาส์ โอ๊ตในฐานะเจ้าของร้านจึงเข้าไปต้อนรับลูกค้า เอ่ยทักทายแนะนำตัวออกไปว่า เราโอ๊ตนะ คุณชื่ออะไรอ่ะ เนเน่ เนเน่บอกชื่อของเธอกับโอ๊ต สองคนทำความรู้จักกันอย่างเป็นทางการ เนเน่ที่นั่งดื่มไวน์อยู่ จึงถือโอกาสนี้ทำความรู้จักกับกวีด้วย เพราะเนเน่ที่รู้ว่ากวีเลิกกับแพมแล้ว ก็อยากจะหาวิธีเข้าหากวี เพื่อต้องการจะแก้แค้นพ่อของกวี ที่เคยทำไม่ดีไว้กับครอบครัวของเธอ และอีกเหตุผลสำคัญก็คือ เนเน่คิดว่าแพมคงทำงานที่เธอจ้างวานนี้ไม่สำเร็จแน่ๆ เพราะมองออกว่าแพมรู้สึกอย่างไรกับดอกรัก ซึ่งโอ๊ตก็มองออกว่าเนเน่กำลังทำทีหว่านเสน่ห์ใส่กวีอยู่ ในขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างแพมกับดอกรักก็เริ่มพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ ดอกรักสาวน้อยขี้อ้อนก็ยิ่งคลั่งรักในตัวพี่แพมมากขึ้นจนอดใจไม่ไหวที่จะฉวยโอกาสจุ๊บแก้มพี่แพมแบบไม่ทันตั้งตัว แต่นั่นกลับทำให้แพมยิ่งรู้สึกดีแม้จะมีสีหน้าเขินออกมาอย่างเห็นได้ชัดก็ตาม สองสาวต่างหยอกล้อกันราวกับหนุ่มสาวที่กำลังจีบกันใหม่ๆ แต่แล้วกวีที่สงสัยมานานว่าแพมมีใจให้กับคนอื่นก็เริ่มมองออกแล้วว่าคนอื่นที่ว่าของแพม ก็คือคนใกล้ตัวอย่างน้องสาวของเขานั่นเองกวีที่ได้เห็นภาพตามตาว่าแพมดูมีความสุขมากเมื่อได้อยู่กับดอกรัก แม้กวีจะเจ็บปวดอยู่แต่ก็พยายามข่มใจ ทำเป็นไม่รู้สึกอะไร กวีที่อยากจะพิสูจน์ให้แน่ใจว่าแพมชอบเพศเดียวกันจริงหรือไม่จึงลองทำทีขอจับมือแพม แต่แพมที่รู้ตัวว่าไม่ได้รักพี่กวีแบบนั้นจึงดึงมือออกมาจากพี่กวีทันที และทำทีขอตัวออกไป เมื่อกวีที่รู้ความจริงแล้วว่าแพมกำลังคบหากับดอกรักแบบคนรัก กวีที่ทั้งสับสนและไม่รู้จะวางตัวยังไงดีกับแพมจึงหยั่งเชิงมาถามโอ๊ตกับเนเน่ไปว่าถ้าวันหนึ่งคนที่เรารักไปรักกับครอบครัวของเราทั้งสองคนจะทำยังไงเหรอครับทั้งโอ๊ตและเนเน่ต่างมีความเห็นที่คล้ายกันคือยอมปล่อยให้แพมกับดอกรักได้คบกันและบอกให้กวีชวนดอกรักลองพาแพมไปทำความรู้จักกับครอบครัวของเขาด้วยซึ่งกวีก็หวังอยากให้ดอกรักคืนดีกับพ่ออีกด้วย ส่วนดอกรักที่มารับจ็อบร้องเพลงที่ร้านริมเฮาส์ของโอ๊ตโดยมีแก๊งพี่เอกณัชชาและพีมมานั่งฟังเพลงอยู่ในร้านนี้ด้วยและคนพิเศษที่สำคัญมากที่สุดสำหรับดอกรักอย่างพี่แพมก็ตามมาให้กำลังใจดอกรักด้วยอีกคนเหมือนมานั่งแฮงเอาท์ด้วยกันที่ร้านนี้ดื่มเหล้ากับค็อกเทลหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน โอ๊ตที่อยากจะรู้ความจริงบางอย่างจึงถือโอกาสนี้ยิงคำถามหยั่งเชิงลองใจแพมกับดอกรักไปว่า ถ้าเป็นคุณแพมเดทแรกจับมือหรือจูบคะ แพมตอบว่าจูบค่ะแพมตอบออกไป พร้อมกับนึกถึงตอนที่เธอได้จูบกับดอกรักครั้งแรกในคืนนั้นพร้อมกับหันไปทางดอกรัก ทำเอาดอกรักรู้สึกเขินอยู่ไม่น้อย และทำให้นึกถึงตอนที่เธอเมาและได้จูบกับพี่แพมระหว่างที่ทุกคนกำลังจับผิดสองคนนี้อยู่แพมก็เอาเท้าของเธอเขี่ยไปที่เท้าของดอกรักโดยไม่รู้ว่าโอ๊ตกำลังจับจ้องอยู่ จึงทำทีแซวดอกรักไปว่าหน้าแดงเชียวเขินพี่เขาเหรอ นั่นกลับทำให้ดอกรักยิ่งเขินไปกันใหญ่ไม่กล้าสบตาพี่แพมต่อหน้าทุกคนซึ่งในตอนนั้นณัชชาก็กำลังชวนทุกคนเปลี่ยนเรื่องคุยเป็นเรื่องอื่นบ้าง โดยมีพี่เอกกับพีมที่คออ่อนดันหลับคาโต๊ะไปซะแล้ว วันต่อมาพี่เอกที่พอจะมองออกว่าร้านของตัวเองเริ่มไม่ค่อยมีลูกค้าเข้ามา ก็ตัดสินใจชวนลูกน้องในร้านไปผ่อนคลายออกไปหา passion ไอเดียใหม่ๆ ทำกิจกรรมข้างนอกดูบ้าง เผื่อว่ากลับมาแล้วร้านของเขาจะขายดีขึ้นกว่าเดิม จังหวะนั้นแพมที่ตั้งใจมาหาดอกรักและเห็นพี่เอกกำลังช่วยนัชชาขนกระเป๋าขึ้นไปยังท้ายรถ ก็ถามไปว่านี่กำลังจะออกไปไหนกันเหรอคะ นัชชาที่ได้ยินจึงตอบแทนไปว่าพี่เอกจะพาพวกเราไป outing กันค่ะพี่แพม เอกจึงถือโอกาสนี้ชวนแพมไป outing ด้วยกัน แพมตอบตกลงและอาสาเป็นคนขับรถให้ด้วย ทำให้ดอกรักได้นั่งข้างหน้าอยู่ด้วยกันกับพี่แพม แต่ระหว่างทางที่ขับรถกันออกไป สักพัก จู่ๆรถก็ดันเกิดเสียขึ้นมาจนได้ พอหม้อน้ำดันเกิดรั่วขึ้นมา พี่เอกกับพิมจึงลงมาดูที่หน้ากระโปรงรถ และต่างโต้เถียงกันที่ดันไม่ได้เช็ครถตอนออกมาให้ดีกันซะก่อน สองหนุ่มต่างกุ้มใจไม่รู้จะทำยังไงดี จากเหตุการณ์นี้ทำให้พวกเขาต้องตระเวนหาที่พักค้างคืนชั่วคราว ระหว่างนั้นดอกรักก็ทำเซอร์ไพรส์ นำแก้วที่วาดรูปพี่แพมกับเธอยืนกลางร่มเหมือนอยู่ในร่มคันเดียวกัน แพมรู้สึกดีใจมากที่ดอกรักตั้งใจทำแก้วคู่รักมาให้เธอ เหมือนต้องการสื่อให้รู้ว่ามันเป็นแก้วของคู่รักเอาไว้ใช้ด้วยกัน เวลาห่างกันพอเห็นแก้วใบนี้จะได้คิดถึงกันและกัน เป็นเสมือนตัวแทนความรักของทั้งคู่ที่มีให้แก่กัน ดอกรักแม้จะเขินอายแต่ก็รู้สึกดีมากที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับพี่แพมแบบนี้ และคืนนี้แพมกับดอกรักก็ได้นอนเต็นท์ค้างคืนด้วยกัน วันต่อมาแพมกับดอกรักก็ออกมาเดินเล่นชมบรรยากาศยามเช้าด้วยกัน สองคนต่างคุยถึงความสัมพันธ์ของพวกเธอ แต่แล้วดอกรักที่กลัว แล้วรู้สึกผิดต่อพี่กวีขึ้นมา จึงย้อนถามพี่แพมไปว่า พี่แพมไม่คิดว่าที่เรารู้สึกกันอยู่ มันเป็นเรื่องที่ผิดบ้างหรอ แพมสบตาดอกรัก พร้อมกับเอ่ยออกไปว่า แต่พี่ไม่คิดแบบนั้นนะ รักคือสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตพี่นะ พี่รักรักนะ รักไม่ต้องรู้สึกผิดหรอก เราสองคนไม่ผิดที่จะรักกันนะ ดอกรักไม่ได้ยินพี่แพมพูดออกมาแบบนี้ ก็ทำให้รู้สึกคลายกังวลใจลงไปบ้าง เมื่อสองคนได้มีเวลาอยู่ด้วยกันสองต่อสอง แพมก็แสดงความรักกับดอกรักให้มากขึ้น แพมสบตาดอกรัก ราวกับอยากจะจูบอีกครั้ง ใบหน้าเพียงคืบเดียว ทำให้ดอกรักใจสั่นขึ้นมา มองไปยังริมฝีปากนั่น ขณะห้ามใจตัวเอง ไม่ให้อยากครอบครองไม่ได้เลย อยากสัมผัส อยากได้ ความปรารถนาที่ซุกซ่อนอยู่ด้านใน มันทำให้ทั้งคู่อดใจไม่ได้จริงๆ ถึงกับยอมยื่นหน้าเข้าไปใกล้ เพื่อสูดดมกลิ่นของกันและกัน และอยากจะฝังตัวลงไปเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องติดตาม หากสปอยอะไรผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ